มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
คุณครูละม่อมพรหมวิชัยเกิดเมื่อวันที่สิบเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด รับราชการครูเมื่อวันที่
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ
เป็นดาวด้วยมือของใคร
คุณครูละม่อม ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
ณโรงเรียนบ้านดงแสนตอ
โดย
ผดุงราษฎร์วิทยาคาร
ไม่หวังสิ่งใด
ตั้งแต่วันที่สิบเก้า
ตอบแท
มีนาคม
น
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
เพียงเราพบโคจรวิธี
จนถึงปัจจุบัน
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
รวมระยะเวลากว่าสามสิบสี่ปี
ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจ
คุณครูลัดดาวัลย์
ด้วยแรง
วงศ์รักษา
แห่งรัก
เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
โลกที่มีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
สองพันห้าร้อยเจ็ด เข้ารับราชการครูเมื่อวันที่สามพฤษภาคม
ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
สองพันห้าร้อยสามสิบหก คุณครูลัดดาวัลย์ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง
ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า
ณโรงเรียนบ้านดงแสนตอผดุงราษฎร์วิทยาคาร เมื่อวันที่สองมกราคม
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้า
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ใจครู
จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลากว่ายี่สิบเจ็ดปี
สองมือ ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
คิดถึงครับ ดีค่ะ คนสวยรักแม่นะคะ
รักนะคะ
รักนะคะ รวยรวยนะคะแม่ สวยสุดๆ ไปเลยค่ะ สวย รวยเฮง ไม่รักแม่นะ
เลิศมากแม่
รักนะคะ
ตลอดไป